The World on This Day.
เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2472 เป็นวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสมเด็จพระบรมราชชนกในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นพระบรมราชอัยกาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรทรงได้รับการขนานนามจากพระสงฆ์นิกรว่าเป็นหมอเจ้าฟ้า เพราะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นนายแพทย์ที่รักษาคนไข้ทั่วไป ด้วยเพราะเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ทรงจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดจึงได้ทรงเป็นตัวแทนในการประสานงานมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้เข้ามาปรับปรุงหลักสูตรและจัดหาศาสตราจารย์แพทย์เข้ามาสอนวิทยาลัยเตรียมแพทย์ศิริราช อีกทั้งยังทรงเป็นพระอาจารย์ในการสอนนักศึกษาแพทย์เอง จนโรงพยาบาลศิริราชได้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นภายในโรงพยาบาลศิริราช และทำให้โรงพยาบาลศิริราชนับถือพระองค์เป็นบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และยึดถือวันสวรรคตของพระองค์เป็นวันสำคัญ ในวันมหิดลของทุกปีจะมีการทำธงวันมหิดล เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับผู้บริจาคเงินสมทบทุนให้กับมูลนิธิเพื่อกิจการกุศลของศิริราชมูลนิธิที่มีกองทุนกว่า 6,000 กองทุน ส่วนใหญ่เพื่อผู้ป่วยยากไร้ หรือผู้ป่วยที่มีสิทธิการศึกษาไม่ครอบคลุม ปัจจุบันการบริจาคเพื่อการกุศลนั้นทำได้สะดวกกว่าเดิมมาก สาธารณชนที่มีจิตกุศลท่านใด สนใจอยากจะสมทบทุนกับศิริราชมูลนิธิ ก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิได้โดยตรงตามเครื่องหมาย QR Code ที่ปรากฏอยู่นี้
The World on This Day.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of Thai Post newspaper.